วันนี้หมอก็จะมาตอบคำถามว่าการกินวิตามินซีแบบ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับจะช่วยทำให้เราได้ผลเหมือนกับการให้ทางหลอดเลือดหรือเปล่านะครับวิตามินซีเนี่ยนะครับแนะนำให้ทานแค่วันละหนึ่งเม็ดพันมิลลิกรัมหลังอาหารมื้อเช้าแต่ถ้าวันไหนไม่สบายเราอาจจะทานเช้าหนึ่งเม็ดกลางวันหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดก็ได้ไม่ใช่ทุกวันนะเฉพาะวันที่รู้สึกไม่สบายนะครับแต่เราต้องย้ำกันนะครับว่าการทานวิตามินซีไม่สามารถที่จะทำให้ได้ผลเท่ากับการให้ทางหลอดเลือดนะครับการที่เราให้ทางหลอดเลือดเนี่ยมันสามารถได้โดสมากกว่าที่เราทานต่อให้เราทานเป็นกำๆเนี่ยเราก็ดูดซึมเข้าลำไส้เข้าไปในหลอดเลือดเราไม่ไม่เท่ากับการที่เราให้ทางหลอดเลือดโดยตรง วิตามินทางให้ทางหลอดเลือดเนี่ยต้องให้โดยแพทย์นะครับเอ่อบางคนเนี่ยเอ่อไปหาหมอกระเป๋าหรือไปให้ตามคอนโดเลยนี่อันตรายมากนะเพราะหนึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเป็นหมอไหมสองเราไม่รู้ว่าไอ้ในไอ้อยู่ในหลอดหลอดเนี่ยที่เขาใส่เข้าไปในเส้นเลือดเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับแล้วถ้ายิ่งเขาไม่ใช่หมอเนี่ยบางทีมีปัญหามีอะไรเขาก็หายไปเลยเอ่อเขาไม่ต้องเป็นหมอที่มาต้องมารับผิดชอบมีงานวิจัยจากที่อู่ฮั่นครับว่าถ้าเราให้วิตามินซีสำหรับคนที่ติดเชื้อนี่พูดถึงคนที่ติดเชื้อโควิดเลยนะ เอ่อทางหลอดเลือดแต่ต้องให้ทางหลอดเลือดนะเพื่อให้ขนาดสูงขนาดสูงนี่เรากินเข้าไปมันไม่มีทางดูดซึมได้ขนาดนั้นอยู่ละกินพันมิลลิกรัมเนี่ยจริงๆดูดซึมได้ไม่ถึงพันมิลลิกรัมด้วยซ้ำนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราจะให้ในระดับแบบเอ่อเป็นหมื่นมิลลิกรัมหรือว่าระดับแบบสิบกรัมขึ้นไปในงานวิจัยเนี่ยที่อู่ฮั่นนะครับเอ่อที่มีการระบาดของโควิดเนี่ยเขาให้วิตามินซีสิบสองกรัมสิบสองกรัมก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิกรัมนะ ทุกสิบสองชั่วโมงคือวันหนึ่งให้ยี่สิบสี่กรัมผลจากงานวิจัยพบว่าช่วยลดการใช้ท่อช่วยหายใจจากปกติที่ต้องใช้ท่อช่วยหายใจหลายๆวันเนี่ยสามารถลดเรื่องของการใช้ท่อช่วยหายใจลงได้นะครับก็ทำให้ ลดความรุนแรงแล้วยังมีอีกงานวิจัยหนึ่งนะครับ Journal of Global Antimicrobial Resistance นะครับเขาทำงานวิจัยและพบว่าวันนี้การให้วิตามินซีขนาดสูงย้ำว่าขนาดสูงให้ทางหลอดเลือดดำนะครับช่วยทำให้ลดการใช้เครื่องช่วยหายใจให้คนที่ติดเชื้อนะครับและมีอีกงานวิจัยหนึ่งเขาบอกว่าการให้วิตามินซีขนาดสูงทางหลอดเลือดดำแต่ย้ำว่าต้องให้โดยแพทย์นะครับมีส่วนช่วยป้องกันเรื่องของการติดเชื้อไวรัสได้นะครับและก็ลดระยะเวลาของการติดเชื้อของการเจ็บป่วยนะครับลดความรุนแรงของตัวโรคนะครับลดความรุนแรงเอ่ออย่างบางคนเราเป็นโควิดเนี่ยสิ่งที่เรากลัวจากจากไวรัสก็คือมันไปทำให้ปอดเราอักเสบถูกไหมจนบางคนต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือบางคนเนี่ยจะต้องเข้า ไอ ซี ยู นะหรืออาจจะหนักจนถึงขั้นเสียชีวิตนะครับนี่ก็เป็นอัปเดตงานวิจัยนะครับถ้าเกิดใครคิดว่าไลฟ์วันนี้ที่หมอเล่าให้ฟังมีประโยชน์นะครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ